สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะเข้าสู่คลิปสูตรหวย2ตัวล่าง สูตรนี้เข้ามาแล้ว6งวด เริ่มเข้างวดแรก16กรกฎาคม2563ถึงงวด1ตุลา2563งวด16ตุลา2563จะเป็นงวดที่7นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ แอดมินยังไม่เคยลงคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะใช้หลักหน่วย2ตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3บวกด้วยหลักร้อย3ตัวครั้งที่4จะได้เท่ากับเลขเด่น3ตัวนะคะ สูตรนี้จะได้เลขเด่น3ตัว มาเริ่มบวกกันนะคะเริ่ม16กรกฎาคม63ใช้งวดวันที่1กรกฎาคม63ตั้งนะคะ8บวก7เท่ากับ10 10บวก0เท่ากับ10 10คือ10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป3แต้ม0บวก3เท่ากับ3บวกเพิ่มไปอีก4แต้ม3บวก4เท่ากับ7 16กรกฎาคม63 2ตัวล่างเลขที่ออก5 3 3เข้าหลักหน่วยนะคะ16กรกฎาคม63เข้าเป็นงวดแรกและเข้าหลักหน่วย1สิงหา63 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น12ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป4แต้ม2บวก4เท่ากับ6 1สิงหา63 2ตัวล่างเลขที่ออก9 2 2เข้าหลักหน่วย9เข้าหลัก 10 1 สิงหา63เข้า2ตัว2หลักนะคะ มาดู16สิงหา63 2บวก8เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป3แต้มเป็น11ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น5 16สิงหา63 2ตัวล่างออก8 8 8เข้าหลัก หน่วยและหลัก10นะคะ16สิงหา63เลขเบิ้ลก็เข้านะคะ มาดู1กันยา63 8บวก4เท่ากับ12 12บวก7เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป3แต้มเป็น12ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น6 1กันยา63 2ตัวล่างออก9 8 9เข้าหลัก10นะคะ1กันยา63เข้านะคะมาดู16กันยา63 8บวก7เท่ากับ15 15บวก3เท่ากับ18 18ใช้ตัวท้ายคือเลข8บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น11ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น5 16กันยา63 2ตัวล่างออก5 7 5เข้าหลัก10นะคะ16กันยา63เข้านะคะ มาดู1ตุลา63 7บวก3เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16ใช้ตัวท้ายคือเลข6บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น9บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น13ใช้ตัวท้ายนะคะ1ตุลา63 2ตัวล่างเลขที่ออก5 9 9เข้าหลัก หน่วยนะคะ1ตุลา63งวดที่ผ่านมาเข้านะคะ ผ่านไปแล้ว6งวดเริ่มงวดแรก16กรกฎาคมเข้าหลักหน่วย1สิงหาเข้าหลักหน่วยหลัก10 16สิงหาเข้าหลักหน่วยหลัก10 1กันยาเข้าหลัก10 16กันยาเข้าหลัก10 1ตุลางวดที่ผ่านมาเข้าหลัก หน่วยนะคะ เข้า6งวดรวด ยังไม่มีหลุดไปกันต่อเลยนะคะงวดวันที่16ตุลา2563คืองวดที่จะถึงนี้และจะเป็นงวดที่7นะคะ9บวก5เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15ใช้ตัวท้ายคือเลข5บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น12ใช้ตัวท้ายคือเลข2สูตรหวย2ตัวล่าง16ตุลานะคะได้เลขเด่น5 8 2สูตรนี้มาได้ทั้งหลักหน่วยและหลัก10นะคะ16ตุลา63 5 8 2จะไปต่อเป็นงวดที่7นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่7ไหม เรามารอดูผลกันนะคะ16ตุลา2563เพื่อนๆสมาชิกที่ชอบสูตรหวยเลขคำนวณนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแอดมินจะหาสูตรที่เข้าดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ